โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ปีงบประมาณ 2563 ระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้เกิดการจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตร และผู้ให้บริการทางธุรกิจ Business Development Service ในการพัฒนาธุรกิจของ MSME ด้านการเกษตร ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านที่ MSME ด้านการเกษตรต้องการ และเป็นรูปแบบการสนับสนุนที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ MSME สามารถเลือกใช้บริการด้านการพัฒนาประสิทธิภาพ และศักยภาพในการดำเนินกิจการของตนเอง ผ่านการสนับสนุนและช่วยเหลือจากองค์กรเอกชน โดยทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการทางธุรกิจที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการดำเนินงาน สภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรจึงคัดเลือกเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ผู้ประกอบการ SME ในธุรกิจการเกษตร ผู้ประกอบการ MSME ที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพแม่บ้านโนนใน ซึ่งโครงการนี้สนับสนุนงบประมาณค่าออกแบบบรรจุภัณฑ์ร้อยละ 90 และกลุ่มเกษตรกรที่เป็นนิติบุคคลจ่ายเองร้อยละ 10 มีการจัดหาผู้ให้บริการทางธุรกิจเพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับ MSME และคัดเลือกผู้ให้บริการทางธุรกิจเข้าร่วมโครงการ โดยคัดเลือกบริษัท RPPL จำกัด เป็นผู้ให้บริการทางธุรกิจ โดยมีผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เก็บข้อมูลเบื้องต้นของผลิตภัณฑ์ สอบถามความต้องการของผู้ประกอบการในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รวมถึงให้คำปรึกษาเชิงลึกด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ใหม่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ รวมถึงการให้ความรู้เบื้องต้น เพื่อให้ผู้ประกอบการได้เตรียมผลิตภัณฑ์ในการขอมาตรฐานต่างๆ เช่น อย.มพช.และ OTOP เป็นต้น มีการนำเสนอบรรจุภัณฑ์ต้นแบบให้กับผู้ประกอบการให้ความเห็นชอบก่อนทำการผลิตบรรจุภัณฑ์และส่งมอบบรรจุภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำด้านการตลาด เพื่อเพิ่มโอกาสในการจัดจำหน่าย ภายหลังการปรับเปลี่ยนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพแม่บ้านโนนใน สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้ ดังนี้ บรรจุภัณฑ์เดิม ข้าวแต๋นน้ำแตงโม จากราคา 35 บาท สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น 59 บาท ในบรรจุภัณฑ์ใหม่ ปริมาณ 1,000 กรัม กล้วยเบรกแตก ราคาบรรจุภัณฑ์เดิมอยู่ที่ 35 บาท สามารถปรับเปลี่ยนได้เป็น 59 บาท ในบรรจุภัณฑ์ใหม่ ปริมาณ 1,000 กรัม ทองม้วนจิ๋ว ผลิตภัณฑ์เดิมอยู่ที่ 35 บาท สามารถปรับเปลี่ยนราคาได้เป็น 59 บาท ในบรรจุภัณฑ์ใหม่ ปริมาณ 1,000 กรัม ซึ่งจากเดิมที่ใช้ถุงพลาสติกธรรมดา ปรับเปลี่ยนเป็นกระปุก PET ฝาดึงและสติกเกอร์ ทำให้มีความสวยงาม ไม่เสียหายจากการขนส่งได้ง่าย และเพิ่มมูลค่าได้ถึง 24 บาทต่อชิ้น เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่ม 95% ของรายได้ทั้งหมด ดังนั้น การดำเนินกิจกรรมดังกล่าว จึงไม่เป็นเพียงการช่วยเหลือ MSME ในการพัฒนาศักยภาพธุรกิจ แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ภาครัฐ มีต้นแบบกระบวนการพัฒนา และสนับสนุนวิสาหกิจ MSME ของประเทศที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ หรือต่อยอดเพื่อการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย